สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ About Tech Learning Center นะครับผม สวัสดีทุกคนเลยที่ดูอยู่ทั้งทาง YouTube แล้วก็ในกลุ่ม About Tech นะครับ ก็ ต้องบอกว่าในกลุ่มของเราเนี่ยนะเราก็จะมีอัปเดตคลิปนะฮะจากช่อง zacknowbody อย่างนี้ตลอดเลยนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเทคโนโลยีต่างๆ ข่าวสารต่างๆนะครับ แล้วก็มีสอนเรื่องการใช้ robot เทรดด้วยนะที่เป็นคริปโตนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ Forex ด้วยนะฮะ นะใครอยากเข้ากลุ่มนะฮะก็สามารถเลื่อนไปใต้คลิปนี้นะฮะแล้วก็กดเข้ากลุ่ม About Tech ได้ หรืออยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Forex นะครับเรื่องของพื้นฐานการเทรดหรือว่าเรื่องของเครื่องมือที่ช่วยเทรดนะครับก็ เลื่อนใต้คลิปนี้เหมือนกันจะมีลิงก์เข้ากลุ่ม WiArmy นะครับ WIARMY นะฮะ WiArmy กดเข้าไปเรียนได้เลยฮะทั้ง 2 กลุ่มเนี่ยเข้าได้ฟรีเรียนรู้ได้ฟรีนะฮะในสิ่งที่เราโพสต์ไว้ให้คุณเรียนได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะใช้เครื่องมืออยากจะเรียนใน in detail แบบลึกๆเนี่ยก็ติดต่อหาผมก็แล้วกันนะฮะก็จะมีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงและการเรียนรู้นั้นไม่ใช่ของฟรีนะบางทีมันต้องเสียตังค์นะครับเพราะบางทีฟรีมากๆคนก็ไม่สนใจเรียนจริงๆนะ เคยสอนฟรีมานานมากแล้วครับ ไม่ตั้งใจ แล้วหลายคนก็เข้ามาแบบมักง่ายด้วยฉะนั้น จากนี้อะไรที่มันแบบลึกๆมากๆจะไม่ฟรีนะครับ โอเคมาวันนี้พูดถึงเรื่องของ Zipmex ครับ Zipmex พังนะแม้กลต.จะรับรองนะฮะนี่คือสิ่งที่ทำให้ความเชื่อมั่นของคนไทยหลายคนเนี่ยสั่นคลอนไปเลยเหมือนกันในเรื่องของตลาดซื้อขาย cryptocurrency นะฮะผู้ให้บริการเนาะ ก็ไหนว่าอยู่ใต้กลต.แล้วจะปลอดภัยเห็นไหมครับ หลายคนชอบร่ำร้องหาการรับรองจากกลต.สุดท้ายใต้กลต.ก็ไม่รอดนะฮะก็มีปัญหาได้เหมือนกันเพราะว่าเขานำเงินของคนไทยนั้นออกไปฝากใน กับคู่ค้าต่างประเทศนะอย่างเซลเซียสหรือบาเบลนะฮะ ซึ่งตอนนี้ทาง ค่ายอื่นเจ้าอื่นเขาก็ออกมาบอกเลยว่าฉันไม่ได้ฝากนะฉันไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรนะเงินยังอยู่ครบนะอะไรแบบนี้ไม่เอาเงินไปฝากใครลงทุนเด็ดขาดนะครับก็กลายเป็นว่าโป๊ะแตกนะ Zipmex นะฮะเอาเงินไปทำประโยชน์นู่นนั่นนี่เพิ่มเติม แต่จริงๆมันก็เขาก็มีสิทธิ์นะคงแหละคงเรียกว่ามีสิทธิ์ละมั้งในการบริหารเงินเพราะว่าเขามีเรื่องของกระเป๋าซิปอัพอะไรใช่ไหมฮะที่แบบว่าให้ปันผลอะไรที่มันแบบ ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีเหรียญตัวเองด้วย คือ <coughs> ผมก็ไม่ได้แบบว่ารู้ in detail ลึกเลยขนาดนั้นรู้แค่ว่าตอนนี้พอเซลเซียสมีปัญหาใช่ไหมฮะ ก็เลยทำให้ คู่ค้าอย่างบาเบลผมไม่แน่ใจว่ามีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าทำให้ Zipmex Global ที่อยู่ที่สิงคโปร์เนี่ย ทำให้มีปัญหาตรงนี้แล้วก็เนี่ยเงินก็ไม่สามารถที่จะถอนออกกันมาได้นะครับตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าทาง Zipmex ประเทศไทยก็ต้องหาทาง ฟ้องร้องเพื่อเอาเงินกลับคืนมาหรือต้องขายเหรียญของตัวเองเพื่อเอาเงินมาชดใช้หรือต้องขายบริษัทเพื่อเอาเงินส่วนที่ขายได้เอามาชดใช้ นะครับลูกค้า ก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบที่ดีครับถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆเพราะตอนนี้ คนไทยเนี่ยเจ็บกับอะไรที่แบบว่า ถูกกฎหมายไทยแต่ไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะควรอย่างเช่นพวกประกันทั้งหลายตอนนี้ก็หัวหมอเห็นไหมฮะพอมีประกันโควิดบริษัทพังขึ้นมาก็ไม่จ่ายแล้วก็มา ขึ้นศาลฟื้นฟูกิจการซึ่งไอตอนฟื้นฟูกิจการเนี่ย มันก็มีช่วงให้แบบไม่ต้องจ่ายเลยเป็นปีอ่ะมันต้องรอนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็ไม่รู้ว่า Zipmex จะช้าแบบนั้นหรือเปล่าหรือเขาจะแก้ไขได้เร็วอันนี้เราก็ไม่รู้แต่เขายังบอกว่าเขายังเปิดบริการนะยังสามารถฝากเงินเข้าไปได้ในบัญชีที่เป็นบัญชีเทรด ยังซื้อขายได้ฝากถอนได้ซึ่งเป็นผมผมก็ไม่กล้าแล้วเอาจริงนะผมก็ไม่กล้าจะเข้าไปแล้วอะ จริงมีปัญหาขนาดนี้เกิดล็อกหมดทำยังไงอะถูกปะ เราเจ็บกันมาเยอะกับแพลตฟอร์มต่างประเทศแต่พอนี้พอเป็นแพลตฟอร์มในประเทศไทยก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วถามว่ากรณีแบบนี้ฮะกลต.ทำอะไรได้บ้างฮะแน่นอนคุณอาจจะแบบโอเคเรามีกฎหมายคุ้มครองแล้วคุ้มครองยังไงแล้วยังไงต่ออ่ะ ก็ในเมื่อมันก็ไม่ได้มีเงินอะไรออกมาให้นึกออกไหมก็ต้องรอให้ทางเจ้าของแพลตฟอร์มเขา เอาเงินหาจากทางอื่นมาชดใช้อยู่ดี ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเร็วหรือช้ายังไงอาจจะต้องลากกันไปหลายเดือนหรือเป็นปีคนที่เสียหายน้อยก็ไม่เท่าไหร่แต่คนที่เสียหายหนักๆเนี่ยหลักหลายๆล้านเนี่ยโอ้โหนี่เครียดนะจริงๆเลยแล้วก็มีข่าวว่ามีคนจะมาซื้อใช่ไหมฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอีกเพราะไม่เปิดเผย ซึ่งเอาจริงๆตอนนี้คนจะมาซื้อคิดให้ดีๆก่อน นะครับเพราะว่า ชื่อเสียงมันเสียไปแล้วแล้วก็ ไม่รู้สิว่าจะกู้กลับมาได้ไหมนะฮะวิกฤตนี้แต่ถ้าเกิดว่าโอเคคุณเปิดเผยชัดเจนตรงไปตรงมาว่าเอ้ยมาซื้อนะแล้วมันจะดีขึ้นมันจะไม่มีปัญหาแบบเดิมก็อาจจะมีกระแสดีๆกลับมาได้แต่ก็ไม่แน่ฮะมันก็ไม่แน่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้นะมันสอนให้เราสังเกตได้หลายๆอย่างครับหนึ่งการลงทุนมีความเสี่ยงแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนที่ แพลตฟอร์มต่างประเทศที่ไม่มีกลต.รองรับหรือแพลตฟอร์มที่อยู่ในไทยซึ่งมีกลต.นะตรวจสอบแล้วก็ดูแลก็มีปัญหามีความเสี่ยงได้เสมอนะครับแล้วเมื่อมันเกิดปัญหาแล้ว มันมักจะมีอะไรในกอไผ่อยู่เสมอมันมีอะไรซ่อนอยู่แล้วอ๋อปัญหามันอยู่ใต้พรมมันออกมาอ้าวมีปัญหาแบบนี้นี่เองอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องมาดูกันว่าการแก้ไขปัญหาตรงนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปและนี่เป็นเหมือนเป็น study case นะครับที่ เจ้าอื่นๆต้องดูไว้เป็นเยี่ยงอย่าง นะครับไม่รู้ว่า Bitkub Satang Pro Bitazza อะไรเขาจะมีมาตรการอะไรยังไงในอนาคตต่อไปเพราะมันเกิดเหตุนี้เป็นตัวอย่างแล้วฉะนั้นใครคิดจะทำอะไรที่แบบเสี่ยงๆก็ต้อง ระวังให้ดีเพราะช่วงนี้เอาจริงๆนะมัน down แทบทุกตลาดอะ จริงๆมัน down หมดเลยจริงๆนะแล้วมีสถานการณ์เงินเฟ้ออีกนะครับ โอ้ยทุกอย่างตกหมดอะแต่บ้านเรานี่ขึ้นหลายอย่างนะฮะค่าไฟค่าโน่นนั่นขึ้นหมดนะฮะแปลกนะ โอเค คุณคิดว่ายังไงบ้างฮะกับสถานการณ์นี้คุณจะกลับไปใช้ Zipmex ไหมหรือจะไม่ใช้แล้ว คิดยังไง ใช้ต่อหรือไม่ใช้แล้ว คอมเมนต์มา แล้วคุณคิดว่า Zipmex จะชดใช้ให้กับลูกค้าได้หมดหรือเปล่า และจะหมดเนี่ยเมื่อไหร่ถึงจะหมดช้าหรือเร็ว ลองคอมเมนต์กันมาฮะพูดคุยกันนะฮะอยากรู้ความคิดเห็นของคุณนะครับ ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้นะครับ เกี่ยวกับ Zipmex นะครับ โอเค วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ผมก็เจอกันได้ฮะจันทร์กับศุกร์ช่วงหัวค่ำถ้าช่วงไหนไม่ว่างจริงก็อาจจะไม่ได้จัดนะครับ แต่จะพยายามมาก็แล้วกันนะครับ ผมยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและกด Subscribe ช่อง zacknowbody ด้วยนะครับ นะฝากเนื้อฝากตัวนะฮะดูแลกันหน่อยด้วยการกดไลค์กดแชร์แค่นั้นเองนะฮะโอเค วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ